สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube สู่ขู่สู่คนครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องนุ๊กดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็มาเอาไส้ครับทางคนโหดครับ ผมก็อยู่ผ้าเบิ่งว่ารถผมสิขึ้นท่าไส้จังไดเนาะครับเนาะสิขึ้นได้บ่ ทางนี้ค่อนข้างโหดครับ ยางโหดเลยครับทางครับ แมคโครกำลังแต่งอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมอีถอยลงไปเนาะครับ เอาโอ้ขึ้นมาเลยพี่น้อง โอ้ รอบมันเร็วครับ โอ้ รอบมันเร็วครับ โอ้36ครับ FXZ ครับรอบมันเร็วครับ มันขวดเลยนะครับเนาะ ขวดทวนๆเลยครับตัว ยอดครับ <laughs> คิวขาดคุ้มแล้วพี่น้องรุ่นนี้ โอ้36แม่ขนาดใส่ตามนักแม่ ไม่ไหวเลยครับพี่น้อง ไม่ไหวครับ โอ้ทรมานสุดยอดครับนี่ละเขาเอิ้นว่าทาไส้แห่งการทรมานรถครับของแท้เลยครับ ยังว่าวิดอีกได้ครับเนี่ย ยังว่าวิดครับเอิบโอ้ ออกตัวเกียร์ <laughs> มาคือเป็นแนวนั้นเนาะ คือสีเลี้ยวครับแค่รถ เป็นแนวนั้นเอาเชียว บ่ไหวครับ ต้องใส่ไมโครครับบ่ไหวครับ ก็คือเป็นแนวนั้นพี่น้องนะ ไปแล้วบาทที่นี่ไป เดี๋ยววันนี้ขั้นของผมเนาะบัดนี้ผมไปใส่ใต้เนาะ เดี๋ยวถ้าลงไปเบิ่งกันเลยครับว่ารถผมจะออกได้บ่ครับเนาะทางอาจจะค่อนข้างโหดครับ ครับนี่ผมก็ใส่ทรายเตรียมแล้วครับเนาะ ก็จะไปเทียบออกก็สิไปส่งลูกค้าแล้วครับ อย่างในคลิปนี้ผมก็มีแนวมาให้เบิ่งส่ำนี้แหล้วครับ จังใดผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ผู้ละไลค์สองไลค์ไป ว่ากันไปครับ จังใดก็เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ